สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดต Bitcoin เช่นเคยนะครับมีสัญญาณอะไรที่ดีบ้าง อย่างแรกนะครับอย่างวันนี้เนาะเราจะเห็นว่า Bitcoin นะครับมีการตกลงมาเล็กน้อยนะครับแต่การตกของมันเนี่ยนะครับมันเป็นปกติอย่างที่ผมบอกเนาะมันขึ้นมาแรงมันต้องมีย่อเป็นเรื่องปกติ ถ้ามาดูภาพโดยรวมสัญญาณที่ยังดีอยู่คืออะไรครับอย่างแรกเลยคือ Stochastic อาร์ เอส ไอ นะครับผมอยากให้เพื่อนมาสังเกตดูนะ ตอนที่ Stochastic อาร์ เอส ไอ ของ Bitcoin นะครับ มีการตกลงมาอยู่ช่วงต่ำกว่าเส้นปะข้างล่างนี้นะครับ อย่างของปี สองพันสิบสี่ นะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ หกร้อย วันนะครับ กว่าที่มันจะเริ่มพุ่งขึ้นไปถูกไหมครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่ร้อยยี่สิบหก วัน แล้วถ้าเกิดเรามาดูของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จนมาถึงตอนที่มันขึ้นไปเนี่ย เราใช้เวลามาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบห้า วัน ซึ่งถ้าไม่เปรียบเทียบนะครับ ถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างเหมาะ เราได้ตกลงมาและอยู่ในช่วงข้างล่างนะครับ ที่ต่ำกว่าเส้นปะข้างล่างตรงเนี้ยมานานพอสมควรแล้ว ถึงเวลาที่เราอาจจะเกิดการกลับตัวเป็นตลาด bullish ได้จริงๆนะครับ แล้วสัญญาณที่ผมเคยบอกเนาะคือเมื่อไหร่ก็ตามที่สองเส้นนี้นะครับขึ้นมายืนเหนือเส้นปะข้างล่างตรงเนี้ยเป็นหนึ่งในสัญญาณที่บอกว่าตลาด bull run นะครับได้เริ่มขึ้นแล้วนะตอนนี้ถือว่ากลับตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังนะครับ ก็ถือว่าโอกาสที่จะกลับตัวเนี่ยมีมากกว่าที่จะตกลงไปต่อแล้วนะครับ อย่างต่อมานะครับคือการปริ้นของบาร์ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ทุกครั้งเลยเนาะที่มีการปริ้นเป็นแท่งสีเขียวนะครับ คือการบ่งบอกว่าช่วงบริเวณนั้นคือจุดต่ำสุด ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับที่เกิดแท่งสีเขียวขึ้น หลังจากนั้นนะครับเรารออีกประมาณ สองถึงสาม เดือนถูกไหมแล้วราคาบิตคอยน์ก็มีการพุ่งขึ้นไปนะครับ ตอนช่วงบริเวณปี สองพันสิบเก้า ก็เช่นเดียวกันเนาะ ปริ้นขึ้นมานะครับ พุ่งขึ้นไปก่อน มีการตกลงมา แต่สุดท้ายภาพรวมคือ พุ่งขึ้นไปอยู่ดี ถ้าเรามาดูตอนนี้นะ เรา print bar ค่อนข้างยาวกว่าปกติ ถามว่ามันจบการปริ้นสีเขียวหรือยัง เรียกได้ว่าจบแล้วนะ เพื่อนๆมาดูแท่ง doji ตรงนี้เนาะ พอเราปิดแท่งนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราปิดบาร์สีเขียวแล้วนะ ซึ่งมันเป็นการบอกได้นะครับ ถ้าเกิดสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เป็นการบ่งบอกว่าจุดต่ำสุดผ่านมาแล้วนะครับ ก็เรามารอลุ้นกันต่อไปนะ แต่อุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีเช่นเดียวกัน ถ้ามาดูสรุปนะครับ ก็คืออุปกรณ์ตัวนี้บอกเป็นสัญญาณที่ดีว่าจุดต่ำสุดผ่านมาแล้ว สัญญาณที่ดีตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ ผมพูดประจำนะครับ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาบิตคอยน์นะครับ สามารถผ่านเส้นนี้ได้ แล้ว confirm เนาะว่ายืนเหนือได้จริงๆเนี่ยปิดแท่งยืนเหนือได้นะครับ อันเนี้ยคือสัญญาณที่ดีว่าเส้นนี้ที่เคยเป็นเส้นแนวรับของบิตคอยน์นะครับ พอเราทะลุตกลงมาเนี่ยมันกลายเป็นเส้นต้าน พอเราผ่านได้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ มันจะกลายเป็นเส้นรับอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้กลายเป็นเส้นรับเรียบร้อยแล้ว แล้วถือว่ามาเกิดตอนที่หลายๆ indicator นะครับ บ่งบอกว่ากลับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ถ้าจะให้บิตคอยน์ตกนะครับ ก็ต้องผ่านเส้นสีเขียวตรงนี้ทะลุลงไปให้ได้ก่อน ตอนนี้เส้นสีเขียวกลายเป็นเส้นรับที่แข็งแกร่งพอสมควร อย่างต่อมานะครับ คือเส้นสีเหลืองตรงนี้นั่นเอง ผมเคยบอกเพื่อนๆใช่ไหมครับว่า ราคาบิตคอยน์ที่อยู่ใต้เส้นสีเหลืองเหล่านี้นะครับ คือโอกาสที่ดีที่สุดนะครับ ที่คุณจะซื้อได้ในปีนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ พอมันอยู่ใต้เส้นสีเหลืองเนี่ย มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับ ถ้าคุณเก็บยาว อย่างของปี สองพันสิบห้า นะครับ มันถือว่าเป็นโอกาสที่ดีไหมครับ ถ้าเกิดคุณเก็บราคาบิตคอยน์ที่อยู่ใต้เส้นสีเหลืองเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเก็บราคาเท่าไหร่ก็ตามเนาะ แต่ขอให้อยู่ใต้เส้นสีเหลือง หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าคุณถือยาวไปสักพักเนี่ย คุณได้กำไรกี่เท่าครับ คุณได้กำไร ห้าพันเปอร์เซ็นต์ เนาะ หรือตีไปเฉลี่ยก็คือ ห้าสิบ เท่า ถูกไหมครับ ถ้าเกิดมาดูของปี สองพันสิบเก้า บ้างนะครับ คุณจะเก็บตอนไหนก็ตามนะครับ อยู่ใต้เส้นสีเหลือง ถ้าผมมาวัดดูนะครับ คุณได้กำไร แปด เท่า แล้วตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะบอกว่าราคาบิตคอยน์เนี่ย ใกล้จะชนเส้นสีเหลืองแล้วนะ เพื่อนๆที่รออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอราคา หมื่นหนึ่ง นะครับ รอราคา เจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้ผมจะขอเตือนเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะชนเส้นสีเหลืองเต็มทีแล้วนะครับ คือถ้าเกิดสำหรับคนที่กำลังรอ บิตคอยน์ตกมา เจ็ดพัน นะครับ ตกมา สามพัน ผมคิดว่าคุณอาจจะต้องรอเกอร์แล้วนะ คือคุณต้องพิจารณาดีๆนะครับ ว่าสัญญาณหลายๆตัวเนี่ยมันบอกแล้วนะว่าตลาด bull run ใกล้เกิดแล้วนะครับ ถึงมันจะยังไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมเรียกได้ว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย confirm แล้วนะ คืออัตราความเสี่ยงในการเล่นลงตอนเนี้ยมันเสี่ยงกว่าการเล่นขึ้นแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆพิจารณาดูเนาะ สำหรับคนที่ถือยาวใต้เส้นสีเหลืองยังซื้อได้หมด แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าใกล้แล้วนะครับ ใกล้ชนแล้ว คนที่ซื้อช่วงแรกๆที่ผมเคยบอกเนี่ยก็คือคุณกำไรมาพอสมควรแล้วนะ ทีนี้นะครับก่อนจากกันไปเนี่ยผมอยากให้เพื่อนมาดูอุปกรณ์ตัวสุดท้ายนะครับ ผมอยากให้เพื่อนนะครับมาสังเกตกันดูเนาะทุกรอบเลยนะครับที่เกิดตลาด bearish นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแท่งสีแดงจะยาวขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับ ยาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ แล้วแท่งสีแดงเริ่มเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันเป็นการบ่งบอกแล้วนะว่าตลาด bearish จบลงแล้วนะครับ อันนี้คือของปี สองพันสิบห้า เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูของปี สองพันสิบเก้า อันนี้นะครับคือของปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับ เพื่อนๆมาดูนะครับ เหมือนกันไหม แท่งสีแดงนะครับ ยาวขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ยาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ แท่งสีเขียวเกิดขึ้นมาปุ๊บ แล้วแท่งสีแดงสั้นลงเรื่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ หลังจากนั้นเนี่ยตลาด bearish จบลงนะครับ ปี สองพันสิบเก้า มันมีการกลับลงมาทำ double bottom ก็จริง แต่ยังไงก็ตามสุดท้ายปลายทางคือข้างบน ทีนี้เรามาสังเกตของปัจจุบันกันบ้างนะครับ ถ้าเรามาสังเกตตอนปัจจุบันกันนะครับ คือแท่งสีแดงนะครับ เริ่มเกิดตั้งแต่ตอนปี สองพันยี่สิบสอง ถูกไหม ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ยาวขึ้นเรื่อยๆ เราเริ่มมาสั้นลงตอนไหนครับ ตอนเดือนมกรานะครับ ของปีนี้เนาะ สั้นลงเรื่อยๆนะครับ สั้นลงเรื่อยๆ แล้วเส้นสีเขียวเริ่มเกิดขึ้น ตอนเนี้ยนะครับ เราเรียกได้ว่า ถ้าผมนำมาเปรียบเทียบกับของปี สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบเก้า เพื่อนๆก็จะรู้เลยเนาะว่า pattern มันคล้ายๆเดิมนะครับ คือมันเป็นการบ่งบอกแล้วว่ามันอาจจะเริ่มจบแล้วนะ อย่างด้านซ้ายนะครับคือปี สองพันสิบห้า ด้านขวาเนี่ยคือปัจจุบันเนาะ ถ้าเรามาดูกันนะครับ อันเนี้ยคือทำเป็น double bottom ที่สวยงามมากๆ แต่ของปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องยอมรับจริงๆเนาะว่ามันเป็น double bottom ที่ไม่ได้สวยตามตำรา แต่ก็ถือว่าเป็น double bottom ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆพิจารณาดูนะ ว่าเราผ่านจุดต่ำสุดมาหรือยังสำหรับผมเนี่ยนะครับ โอกาสค่อนข้างสูงแล้วล่ะที่เราผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับ แต่ถามว่ามันจะขึ้นไปตรงไหน มันจะขึ้นไปแบบปี สองพันสิบห้า ไหม หรือขึ้นไปแบบปี สองพันสิบเก้า นะครับ ผมจะไปบอกเพื่อนๆในห้องซิกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆที่เข้าห้องซิกนะครับ ก็จะได้ผลประโยชน์มากกว่านะครับ เช่นรู้จุดเข้าจุดออกก่อนนะครับ ได้ผลกำไรมากกว่าคนที่มาดูช่องนะครับ ก็ใครที่สนใจสมัครเข้าห้องซิกนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ at cryptopop ได้เลยนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับ Exchange Pionex นะครับ เป็น Exchange ใหม่นะครับที่ผมให้ความสนใจอยู่ เพราะว่า Exchange นี้นะครับเขามี bot trade ที่ค่อนข้างถือว่าเสถียรที่สุดแล้วนะครับในบรรดา Exchange ทั้งหมดเนาะเขาเน้นเรื่องการใช้ bot trade นะครับไม่ใช้มนุษย์เทรดเนาะถ้าเรามาดูนะครับเขาใช้ยังไง ง่ายมากเลยนะครับแค่เพื่อนนะครับสมัครผ่านลิงก์ด้านล่างนี้นะครับใต้คลิปนะครับสมัครผ่านผมเนาะเพื่อนๆก็จะได้ส่วนลดค่าเทรดต่างๆนะครับแล้วเพื่อนๆก็ล็อกอินเข้ามานะครับกดไปที่คำว่าเทรดเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ฝากเงินเข้าไปใช่ไหมครับเพื่อนๆก็มาเลือกเลยเนาะเขามีภาษาไทยให้นะครับเพื่อนๆอยากจะใช้ bot trade ตัวไหนนะครับง่ายมากเนาะสมมติผมใช้ตัวข้างบนนะครับเพื่อนๆมาเลือกได้เลยนะครับเขาบอกได้หมดเลยนะครับว่าตัวไหนทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับสมมุติว่าผมเลือกตัวข้างบนนะครับผมกด start copy เนี่ยนะครับผมเลือกได้เลยว่าผมจะลงเงินเท่าไหร่ แค่นั้นเองครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเทรดให้เพื่อนๆเลยนะ คือมันง่ายมากนะครับ ผมคิดว่า Pionex นะครับเป็น Exchange ที่ชูเรื่อง bot trade นะครับ แล้ว bot trade ของเขานะครับค่อนข้างมีประสิทธิภาพดีนะครับ เพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.